ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเซราฟีนอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่นเซราฟีนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เรามี build ใหม่อีกแล้วค่ะ แล้วเราก็เจอกับคียาน่านะคะเราต่อนางไปก่อน ใช้ rune เอรี่นะคะ คือใช้ rune เอรี่เรารู้สึกว่ามันอรรถประโยชน์มากกว่า เซราฟีนมันจะมีท่า W ที่นางจะฮิว เอ้ย ที่นางจะใส่โล่ให้เพื่อนได้ นี่แน่ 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 ก็คือถ้าเราใส่โล่ให้เพื่อน แล้วเอลี่มันติดตัวเรา มันก็จะไปใส่โล่ให้เพื่อนเยอะเพิ่มขึ้น หรือถ้าเราสู้กับอีกฝั่งหนึ่งเอลี่ก็ไปช่วยตีได้ นี่แน่ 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 อะ อะ โอเค ได้ First Blood นะคะ แต่คือ build เนี้ยที่เรากำลังจะทำอ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่อง mana เราก็จะซื้อ mana มาก่อน ความจริงเซราฟีนมีปัญหาเรื่อง mana อยู่แล้วนะคะ ยังดีนะคะได้ First Blood เดี๋ยวเราจะปัก control เอาไว้ กันเคนมา gank ดีกว่า ปักไว้แถวนี้นะคะ ปักวอร์ดให้ครบ เคียน่านางจะพยายามใช้ท่า3พุ่งมาหาเราแบบนี้ อ่ะ damage แรงมาก ซึ่งอันนี้ โอเค แรงมากจริงๆ มาทดสอบ damage เฉยๆค่ะ ทดสอบเกือบตายค่ะ แต่คือไม่ใช่ ignite ใช้ไปแล้วไง ก็เลยไม่แคร์ ปุ๊บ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 ต่อไปค่ะ คือเคียน่าเวล6แหละ เราต้องระวังตัวนางสามารถผลักเราติดป้อม แบบเนี้ย แต่ว่า bye มันอาศัยตอนเราเวล5แล้วก็แฟดมารีบฆ่าเรา คือมันเวล6ก่อนอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นางหิวเกินไปหน่อย เดี๋ยวเราจะขึ้นนี่ค่ะ Night Harvester นะคะ ฉันว่าเลนล่างต้องโดนนะคะ เพราะว่านางไปไวกว่า ฉันทำได้แค่เตือนอะคือบางที อย่างเช่นดาเวนเนี่ย เมื่อกี้ฉันติ๊กหายไปเพราะว่าเคียน่าเดินลงไปก่อนในขณะที่ฉันเคลียร์ CS อยู่เลนกลาง คือเคียน่ามันเคลียร์ wave ไปแล้วอะมันก็ไปที่อื่นก่อนได้ปะ แต่เรายังต้องอยู่ wave เพื่อที่จะเคลียร์ minion เราก็ทำได้แค่เตือนคนอื่นว่าระวังเคียน่าไปที่อื่นนะ คือฉันไม่สามารถวิ่งไปถึงก่อนเคียน่าหรือวิ่งไปตามเคียน่าทันถ้าสมมติว่ามันไป gank เธอ เพราะว่าฉันต้องเคลียร์ CS ที่หลัง เบื่อเหลือเกิน อย่าให้ต้องวีนละกันนะคะ อย่างเช่น ฉันตีเคียน่าหายตรงนี้ แล้วฉันเพิ่งเดินมาถึง creep ตรงนี้ ฉันต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม แล้วขณะที่เลนล่างยังลึกอยู่ คือฉันติ๊กหายหลายรอบแล้วนะ นี่เต็มนี่เลย ล่าสุดไปช็อตสติเซจูนี่ละเลนกลางหายค่ะ เออ เราได้ของแล้วเนี่ย เราได้ night harvester มาแล้วนะคะ ช็อตกันใหญ่ช็อตกันใหญ่ แป๊บนึงนะคะกำลังวิ่งไปนะคะเนี่ยฉันพร้อมแล้วเนี่ย ปึ้ง ปึ้ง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  ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง คือนางเคนนะ skill ฉันมันปาไม่โดนเนี่ยเห็นปะถ้ามันโดนมันตายไปแล้วเมื่อกี้ ดาเวนกับคาม่าเป็นอะไรคะฉันเจอเคียน่ามาละค่ะเคียน่ากลับมากลางละนี่ night harvester ของเรามันก็จะแรงประมาณนี้แหละค่ะ แต่เดี๋ยวถอยก่อน สู้มันไม่ได้หรอกนี่ว่า seraphine เป็น mage ที่ damage ขาดมากๆอ่ะ คือไปสู้เลนกลางคือลำบากต้องหาจังหวะดีๆในการแบบอุ๊ยเดี๋ยว Oh my gosh โอเค โอเค แฟด ulti ปุ๊บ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  เดี๋ยวหน้ามันจะมา ฉันฆ่าได้หนึ่งตัว โอ้ย ulti เคียน่า ทำไมนางดูแบบนางออกรองเท้าอะไรอ่ะอันนี้หรอ ค่า tenacity น่าจะเยอะมากเลยนะฟิโอล่า จิ้มมันสักทีเออเดี๋ยว เลีโอน่าเลีโอน่าเลีโอน่า เลีโอน่าเลีโอน่า ลองเลีโอน่า อ่ะฉันใส่โล่ให้ ปึ้งอ่ะชามยั่วโอเคค่าให้แล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเค double kill <gasps> อย่าโดน ulti เคลียร์หน้าโอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน บึม นาง ulti แล้วนะคะ น่าจะไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่ถ้าเจอกับนางตอนนี้ เออจิ้มมันค่ะฟิโอล่า จิ้มมันเออนั่นแหละค่ะเอาอันนี้ก็เดี๋ยว อุ๊ยไคลินแฟด เอาใครก็ได้ตอนเนี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออนาง missile นะคะชาโคมาละ ดันกลางให้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ อ่ะใส่โล่ให้เลียวน่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ถอยก่อนนะคะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอดไปก่อนเบาๆนางพยายามจะมาบวกในบ้านเรานะคะเนี่ย หล่อนได้ ได้ ตาย โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวหน้าเข้ามาวะ ปุ๊บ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  ตาย พยายามจะมาบวกในบ้านใช่เหรอคะชาโคยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยคืออะไร เอาช่างมันเถอะนะคะดันไปดีกว่าปล่อยน้องอยู่ในบ้านเราไปแล้วกันนะคะ นี่แน่ นี่แน่ วิ่งเข้ามาทำไมคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บร้องเพลงค่ะมาให้หมดค่ะเคลินก็มานั่นแหละค่ะปุ๊บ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  เรียกมาค่ะ นี่ค่ะเคลินเคลิน พยายามเอาเคลินได้ไหมอะพยายามเอาเคลินได้ไหมอะทุกคนโอเคฉันเอาเคลินให้แล้ว โอ้ฟิโอรา ฟิโอรา ทีมนางเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ฉันชอบเอฟเฟกต์ Redemption จัง ทีมนางเลยค่ะ จิมมี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราพยายามเล็งเคลินเหมือนเดิมนะคะ เอาแบบเมื่อกี้เลยอะน่าจะดี เดี๋ยวไปตามนะคะ เดี๋ยวตามไป โอเค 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 ไปเปิด นี่ค่ะ ปึ้ง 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 โอเค จัดการให้แล้วหนึ่งตัวตรงนี้ อันนี้นะตัวปลอมปะ โอ้ย เราได้มังกรจ้า อุ้ย นางเคน ไปไหนไม่ได้แล้ว แต่มัน ดูดิ มันดูดเลือดแรงอะถ้าเราไม่ลุมมันไม่ตายนะคะเนี่ย คือเราจะฮิวให้พวกเธอเองจ้า รอก่อนนะคะ 3 2 1 ฮิวฮิว ตีบ้านเลยค่ะ อีตัวนี้ก็มีแต่ของเล่นนะคะเนี่ย ชาโค ตีบ้านมันเถอะไม่สนใจหรอก นี่ ตีไป ได้อีกนะคะ ตีได้อีก ตีไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่โล่ให้ เราฮิวให้นะคะ แป๊บหนึ่ง มาแล้วโล่ฮิว ปึ้ม บึ้ม เอาเลียวน่าเลยค่ะชนิกไนไปแล้วนั่นแหละ โอเค ความสวย อ่ะตีอีก ตีอีกเขียหน้ามาวะ นางล้วงดาเว่นนางไม่ล้วงฉัน ฉันจะใส่โล่ให้ เอ๊ะ นั่นแหละ บึ้ม อ่ะถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ฟิโอราจะตายแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดันล่างเหรอ อยากดันเหรอเอ้ยไปไหนวะ ชาโค เอ้ย อะไรของมันเนี่ย เออ ตัวปลอม โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยน่าจะบวกได้นะ อุ้ย เคลียร์หน้าก่อนอันติวะ ฉันจะ บึ้ม แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอ้ย มันจะฆ่าฉันอีกแล้ว อีพวกโรคจิต โรคจิตตัดสาย มันเล็งแต่ฉัน ฆ่ามันเลยค่ะ มันเล็งแต่ฉัน คราวนี้มันเล็งดาเวนแล้ว ยิงมัน ยิงมัน ฆ่ามันให้ตายให้หมด อ๋อ เอามันให้ตายค่ะ เหลือตัวเดียวเนี่ย ทิมแทงมัน ดันบ้านก็ได้เนาะ I don't care Boston I don't care USA you know I care just my life if you're not happy don't care เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด อย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
จบ ให้ เอาเป็นว่าเราจะออกของ sup แล้วกันนะคะ แต่เราจะออก build เดิม ไม่ต้องมาขอบคุณใครเคน่าไม่อยากจะให้หรอกนะคะ ฉันไม่อยากดีกับหล่อนหรอกค่ะ หนักใจอยู่นะ เจอดาเวนโซลากะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ แรงแล้วก็ไม่ตายสักที โอเค เดี๋ยวโซลากะก็จะคอยฮิวให้ แล้วก็ นางดาเวนก็ทำ damage แบบ over มาก เอาไอเนี่ยโซลากะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดาเวนก็ได้ มาขนาดนี้ละ อ่ะ โซลากะต่อ อีกในเผามันเลยนะคะ เอาสวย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  ปึ๊บ เดี๋ยวฉันถอยก่อนดาเวนมันไล่ฉันวะ Oh gosh ดาเวน ฆ่ามันซามิรา ฆ่ามัน ฆ่ามัน นั่นแหละค่ะฉันถอยแล้ว ฉันไม่ไปแล้ว ไม่ได้ ฉันไม่ไป ซามิราไปสิ ฉันไม่ยอมวิ่งไปหรอกเลือดฉันมีอยู่แค่นี้ ฉันปักหวัดไว้ตรงนี้ดีกว่าแบบ แล้วก็วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ แล้วก็ตีอันนี้ค่ะ นี่ไงมันอยู่นี่นี่ไง ออกไปอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับเลนฉัน ฉันว่าฉันต้องไปช่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวมาช่วยแล้วค่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่ค่ะ นี่ฉันมี ulti ฉันสามารถทำอะไรเลิศๆได้ อย่างเช่นว่า เดี๋ยว ถอยก่อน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  นี่ไงฉันว่าละเคนอยู่นี่ ปึ๊บปึ้ง ปึ๊บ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  ฆ่ามันฆ่ามันโซลกะโซลกะ โอเค ฆ่าดาเวนต่อ โอเค ความสวยว่ะ กด ulti ใส่เคนเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันใช้ ulti ไปหรือยัง เพราะว่าให้มันติด charm ก่อน แล้วให้เซมิล่าฆ่าให้รีบตายไปเลยอะมันจะได้ไม่ต้อง ulti มามุดกีไข่ เดี๋ยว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 ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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 โอเค ฉัน sniper ให้ไอริเลียมาวะ เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เออ เออดาเวน เอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ อีกทีเดียวเอง โอเค โอเคเราก็มาปักหวดตรงนี้เหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยวนะ ซามิล่าบวกแล้วเหรอ เธอจ๋า เธอ solo queue ได้เลยเหรอ ตัว broken มากเลยอีดอก ไม่ คือเราอะ support ให้ซามิล่าจนซามิล่าเกิด เธอเข้าใจไหม ซามิล่าเกิดเพราะเรา เนี่ยนางตายแค่ตัวเดียวเองเนี่ย ได้ฆ่าตั้ง8ตัว ต้องขอบคุณเราด้วยนะคะ มาตีป้อมกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวชมตัวเองอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะ ได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวไปหาทำเลนอื่นต่อนะคะ แป๊บนึงนะ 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 ฉันมี หนทางที่มันเลิศ อะไรประมาณนี้ อุ๊ย โซลากะวิ่งมาด้วยนะคะน่ะ โอเค โอเค ค่ะนางค่ะฉันเห็นเคนอยู่ในป่าฉันก็ไม่ได้สนใจเลยหรือว่าควรจะสนใจถอยก่อนดีกว่าไอริเลียว่ะไอติสวยค่ะ แบบหนึ่งนางตาย มาเอาอันนี้ดีกว่าแบะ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 อุ้ย อีเคนร่างแดงมาแล้วค่ะ วิ่งค่ะ เออ นี่นะ นี่นะนี่ครึ่งหลอดไปนะคะดาเวนนี่แน่ sniper ยิง นี่แน่ sniper นี่แน่ ข้างหลังจะตายละอุ้ย missile ฉันมันอุ้ย ถอยก่อน น่ากลัวโซลกะคือโดนอุ้ยเลิศค่ะ เลิศค่ะ ตามล่าเคนค่ะ ดึงมาได้ไหมนั่นแหละปึ้ง ปึ้ง โอ้ยนางแฟดอะไม่อยากมาเล่นเป็น sup เลยนะเอาดีๆ แต่แบบ ก็โดนสักขนาดนี้แล้วก็ sup ก็ได้วะคือฉันว่าเซราฟีนมันแบบ มัน sup ก็ได้นะแต่ skill มันดูรุนแรงเกินกว่าจะเอาไป sup อะ เข้าใจปะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องขยับค่ะไอริเลีย อ่ะ ยิงข้างหลังก่อนก็ได้ ข้างหน้าเขาจัดการให้แหละ นั่นแหละค่ะ เอาเซราฟีนไป sup แล้วรู้สึกเหมือนมัน ไม่ได้โชว์ศักยภาพที่แบบเต็มร้อยอะคือถึงแม้จะออกของเวทเหมือนกับตอนเราอยู่เลนกลางแต่การเงินของเรามันก็ไม่ไวเท่าตอนอยู่เลนกลางมันก็เลยไม่ค่อยเฉิดฉายอะค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้ย อีนี่นะ อีพวกลักกินขโมยกินนะฉันจะบอกไว้เลยนะมันไม่ตายดีหรอกค่ะ ฆ่ามันค่ะ อีพวกลักกินขโมยกินเนี่ย มันไม่เจริญหรอกค่ะจำเอาไว้มันมีบาปกรรมอยู่นะ
ตายก็ไปเป็นเปรตคนไม่ดี ไปเป็นคนใหม่ได้แล้วนะคะ
ฉันเตือนในไลฟ์ตลอดเลยนะว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยมาลักกินขโมยกินเนี่ยเห็นไหมใครอยากดู live stream ของเรานะคะเราไลฟ์ตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ ในตอนนี้นะคะไม่รู้อนาคตอาจจะเปลี่ยนเวลาหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะโอ้ เจอแล้วค่ะ เจอเหยื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีเหยื่อวะ อ่ะตามได้ไหมนั่นแหละค่ะ <gasps> ซามิราไม่นะ <gasps> ไม่นะคะมัวแต่ตามคนอื่น นี่แหละ โอ้ ถอยก่อน แรงนะ skill เราแรงนะ เดี๋ยวเราหาจังหวะสวยๆให้นี่โซลากะอยู่ข้างหลังใช่ไหม หาจังหวะสวยๆนี่แน่ อ๋อไม่โดนใครเลยปึ้ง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 ข้างหลังอะค่ะข้างหลังอะค่ะจะตายละฆ่าให้หน่อยปุ๊บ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  นี่แน่ นี่นะ เมื่อกี้ ulti เกือบสวยนะ คือถ้ามันโดนออนอ่ะ มันจะผ่านไปโดนอีพวกข้างหลังหมดเลย แต่อีออนมันไม่โดนไง ตายแล้วนั่นน่ะจาวานเรา สมัยมีปะ บุ่มโอเคเราได้มังกร มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปไหนคะ มาให้ฉันฆ่าค่ะน้องออนอง เอ๊ะ ยังจะลาฉันอีกนะ อีป่าอีดอก
ตายก็ไปเป็นเปรตคนไม่ดี
เราไม่ได้ออกสัญญานะ เราก็เลยแบบ กันนางนี่พุ่งเข้ามาบ่อยๆไม่ได้ อุ๊ย angle สวยมาก คือพยายามไอริเลียก่อนได้ปะ ไอริเลีย ไอริเลียค่ะ เอาไอริเลีย เอาไอริเลีย angle สวยมากอ่ะเอาอีนี่ก็ได้ ดาเวนก็ได้ เออฆ่ามันเอาใครสักคนอะ ไอริเลียไม่ตายเพราะหล่อนไม่เอาไอริเลียกันทำไมคะไม่เอาไอริเลียกันคะเนี่ยเอาเป็นว่าฉันจะอยู่ข้างหลังก็พอแล้วกันหล่อนจะเล็งหัวใครก็แล้วแต่หล่อนนะคะ แต่แค่แนะนำให้ว่าเอาไอริเลียน่าจะดี เดี๋ยวเราเก็บ stack ดีกว่า นี่นะ เก็บ stack ความกว้างของพลังโจมตีเรา ตีป้อม นี่นะอุ้ยมันจะฆ่าฉัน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 ตีป้อมก่อน อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อฉันเผามันให้ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ตายไหม ไอรีเลียไม่ตายจ้า กันให้ก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่บุม ดาเวนตายแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้ยออนอยู่ข้างหลังไซมิล่าโอเคไซมิล่ารอดแล้วนะ ตีออน นี่แน่ เออ จะยอมกันทำไมคะมานาฉันไม่ค่อยพอวะเออเราอยู่เลนล่างเราไม่ได้ออกเทียเมื่อกี้เราลืมตีบ้านตีบ้าน เอ๊ะโอ๊ยทำไมฉันต้องแทงป้อมเนี่ยโอเคป้อมพังละ ตี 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 เออ เนี่ยมันก็จบได้ ทำมาเป็นตัดพงตัดพอกดยงกดยอม เออ ตานี้ได้ S ว่ะ มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วอันเนอะไหนขอดูกราฟสิ ดูกราฟสิ โอ้ตานี้ไอเรีย damage พุ่งไปนี่เลยเหรอ damage เรานี่แบบก็เยอะนะเนี่ย เป็นตัวทำ damage อีกตัวหนึ่งได้เลยอะดีนะที่เราออกของเวทอะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ กับ build ใหม่ของเซราฟีนที่เราพยายามหาทำมานะคะ ไอเทมหลักก็จะเป็น night harvester หลังจากนั้นเราก็ดูว่ารูปเกมเป็นยังไงนะคะ ควรจะออกไอเทมอะไรแก้ทางฝั่งนู้นดี ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องเราด้วยนะคะ คือมันจะ10,000 sub แล้วนะคะ ฝากกด sub กันหน่อยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ